1 2 1 2 3 4ครับท่านใดที่กำลังมองหานะครับกำลังมองหาลำโพงบลูทูธนะครับ ผมแนะนำตรงนี้เลยนะครับเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายเลยครับ ต่อได้ทั้ง USB นะครับ SD card แล้วก็สามารถต่อสายเข้าคอมพิวเตอร์ก็ได้หรือว่าต่อสาย มือถือก็ได้นะครับหรือจะเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะครับ ครับก็จะมีระบบบลูทูธได้ความสูงก็อยู่38 เซนติเมตรนะครับ ด้านกว้างก็อยู่24 เซนติเมตรครับ ลำโพง ก็อยู่8 นิ้วนะครับลำโพงอยู่8 นิ้วนะครับ สนใจนะครับก็ทักมานะครับเราทำหลายตัวนะครับ รหัสก็ N9 นะครับ Power N9 นะครับเพราะว่าเราทำสินค้าหลายตัวลำโพงครับมีหลายรูปแบบนะครับ มีหูหิ้วนะครับอย่างดีนะครับแถมไมค์นะครับแถมไมโครโฟนให้1อันนะครับ นะครับบลูทูธได้นะครับบลูทูธได้ ครับบางท่านชอบปาร์ตี้นะครับวันกุงวันเกิดนะครับวันเกิดวันกินเลี้ยง แนะนำลำโพงตัวนี้เลย ตัวนี้สามารถไปต่อ ชาร์จในรถยนต์ได้นะครับพกพานะครับชาร์จรถยนต์ก็สายเดียวกันกับสายที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับชาร์จไอสายเดียวกันนะครับ นะครับเดี๋ยวนี้กำลังต่อกับมือถือนะครับเล่นบลูทูธอยู่นะครับ เดี๋ยวนะหล่นครับ หล่นครับเนี่ย ต่อกับมือถือครับเชื่อมต่อบลูทูธอยู่ นะครับราคาเบาๆนะครับ เสียงดีๆแนะนำตัวนี้เลยครับ ลำโพงก็8 นิ้วนะครับ ความสูงก็38 เซนติเมตรนะครับความสูง38 เซนติเมตรด้านกว้างก็24 เซนติเมตร ตัวนี้ปรับ Echo นะครับตัวนี้ก็ไมค์นะครับตัวนี้ volume นะครับทุ้มแหลมนี่ก็จะเป็น auto นะครับปรับให้เรียบร้อยเลย ครับช่องนี้ก็จะเป็นเสียบ USB นะฮะ SD card เสียบเข้าคอมพิวเตอร์นะครับตัวนี้ก็สายชาร์จนะครับ ตัวนี้บลูทูธได้นะครับเป็นลำโพงบลูทูธ ลำโพงก็8นิ้วนะครับ ท่านใดชอบปาร์ตี้นะครับ หรือว่าสังสรรค์วันกุงวันเกิดก็ดี นะครับหรือว่าจะเอาไปทดสอบฟัง เสียงเพลงตัวเองร้องก็ดี ฝึกร้องคาราโอเกะก็ดีครับ สนใจก็ทักมานะครับ เบอร์นี้เลยนะครับเบอร์นี้เลยนะครับนี่เบอร์นี้เลยนะครับ สนใจก็ทักมานะครับ0857516537นะครับ สนใจก็โทรกิ้งก้างเข้ามา 085 0857516537 0857516537นะครับ นะครับผมว่าท่านใดที่ชอบฟังเสียงเพลง ชอบร้องเพลง ผมแนะนำลำโพงบลูทูธตัวนี้เลย นะครับเสียงดีนะครับผมเสียงดีมากๆเลย นะครับบลูทูธได้เสียบคอมพิวเตอร์ได้ เสียบ USB ได้เสียบ SD card ได้ แล้วก็ต่อคอมพิวเตอร์นะครับมีสาย AUX นะครับ ที่ชาร์จคุณภาพที่ชาร์จก็คือต่อชาร์จรถยนต์ได้นะครับหรือว่าใช้กับสายชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ราคานะครับราคา นะครับปกตินะครับ 2,500 นะครับเราไม่ขายนะครับ 2,500 เราไม่ขายฟังให้ดีครับ เราขายแค่ 2,500 นะครับเราไม่ขายนะครับ รับไปในราคาสำหรับท่านที่กดแชร์กดไลค์ให้นะครับรับไปในราคา 1,200 บาทครับ รับไปในราคา 1,200 บาทครับ เราก็แถมไมโครโฟนให้1อันนะครับ แถมไมโครโฟนให้1อันนะครับ